สวัสดีครับวันนี้พาคุณน้ำหวานมาซื้อซูชิ เอาอะไรบ้างอ่ะ
เอาไหน
หืม
อันนี้ไหม
แซลมอน อันนี้เข้าร่วมโครงการเราชนะ คนละครึ่ง
เต็มแล้ว
ฮะ เต็มแล้ว กินเยอะนะเรา
เอาอีกกล่อง
หืม
อีกกล่อง
อีกกล่องนึง อีกกล่องนึงว่างั้น มากล่องนั้นมา อะไรก็ไข่ ไข่หวาน ยิ้มหน่อย